กิจกรรมจิตอาสาวันคุ้มครองโลกนะครับผมคือกิจกรรมจิตอาสาที่เราจะได้จัดภัตตาหารถวายพระจาก 10,000 วัดทั่วประเทศครับผมโดยในกิจกรรมนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้ทำก็คือการจัดเตรียมภัตตาหารถวายพระ การเก็บทำความสะอาดโต๊ะอาหารและพื้นที่ แล้วก็กิจกรรมรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ตลอดถึงกิจกรรมสันทนาการสนุกสนานครับ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับก็คือจิตใจที่ปลอดโปร่งจากการทำความสะอาดพื้นที่สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ประสบการณ์ในการจัดภัตตาหารปริมาณมากๆ แล้วก็ความรู้หรือว่าข้อคิดจากการฟังธรรมะ แล้วก็การตอบคำถามของพระอาจารย์ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะได้มาเป็นส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ อาจจะเป็นปีหน้าหรือปีถัดไปครับ อยากชวนให้ลองมาสัมผัสความสนุก รับความรู้เปิดโลกแล้วก็รับประสบการณ์ดีๆ ที่ไม่น่าจะหาได้จากที่อื่นแล้วกันนะครับ